สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เมืองรองต้องไปเที่ยวนะฮะวันนี้กับผมครับก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์
สวัสดีครับ ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ มาพร้อมกับมัคคุเทศก์กิติมศักดิ์ขอต้อนรับอาจารย์เสรีวงศ์มนทาหรือพีทของเราครับ สวัสดีครับพี่อีท
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ พี่ค้างเอาไว้นะคะเมื่อเราพูดถึง
ครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เรื่องของเรื่องที่ต้องคุยเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันมีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องการสิ้นพระชนของพระองค์
อืม
นะคะ
อืม
เรียนประวัติศาสตร์กันมา
เอาแล้วเอาแล้ว Google แป๊บ Google แป๊บ
ฮะมาอีกแล้ว เราเปลี่ยนวิชาก่อนไป
ก่อนที่เราจะมีราชวงศ์จักรีนะคะรัชกาลที่หนึ่งพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ ตามประวัติศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยนะคะพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นสวรรคตหรือว่าสิ้นพระชนอย่างไร
โห
แล้ว ไม่รู้จริงอ่ะ
ไม่ได้เลยเนี่ยไม่รู้จริง
นี่ไง
คือ
เคยรู้แต่จำไม่ได้
<laughs> เป็นไง
คือไม่ได้แบบเสียชีวิตปกติธรรมดา
เออใช่
ไม่ธรรมดาแล้วยังไงล่ะ
เออ
เหมือนโดน
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อะไรสักอย่างแหม
นั่นแหละ
อะไรสักอย่าง
นั่นแหละ นั่นแหละ
โดนทุบไหมหรืออะไร
ใกล้เคียงใกล้
มาใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะ
เคียง
แต่อะไร
สักอย่างประมาณ
ใกล้เคียงใกล้
นะเขาเรียกอะไรนะ
เนี้ยแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรอะไรไง
เคียงอ่ะ คือตอนนั้นเนี่ยพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งต่อมาเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ย ไปศึกสงครามต่างประเทศอยู่นะคะ
อ่าครับ
ทีนี้ก็ปรากฏว่ามีข่าวว่าเกิดการจลาจลขึ้นในกรุงธนบุรี
อืม
ก็มีข้าราชการชื่อพระยาสันทำตนเป็นกบฏต้องการที่จะขึ้นครองราชย์
อืม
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 ด้วยการอ้างสาเหตุว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นเนี่ย มีอาการวิกลจริต
อืมอืมอืม
นะครับ
ใช่
คือพระองค์เนี่ย เป็นคนที่ฝักใฝ่ในพระศาสนาเป็นอย่างมาก
ครับ
แล้วก็นั่งวิปัสสนากรรมฐานจนกระทั่งทรงเชื่อว่าพระองค์นั้นบรรลุโสดาบัน ตามประวัติศาสตร์นั้นพระองค์ก็ถามเหล่าบรรดาพระว่า ถ้าหากว่าฆราวาสบรรลุโสดาบันเนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้าจะไหว้คนธรรมดาได้ไหม
อืม อ
ซึ่งตอนืนั้นก็ปรากฏว่าใครทำอะไรไม่ต้องพระทัยเนี่ย
มครับ อืม
ก็จะทรงลงโทษพวกเขา
อืม
ก็เลยถือว่าเป็นอาการวิกลจริตพญาสันจึงคิดที่จะ
วิกลจริต
เป็นกบฏ
เขาเรียกอะไรทำถูกขบฏอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะใช่ไหมขบฏใช่ไหม
คือพญาสันเป็นกบฏ
อ่า
อืม
แล้วก็พระยามหากษัตริย์เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนั้นก็เลยกลับมาจากการไปทัพต่างประเทศ
อืม
แล้วก็มาจัดการกับกบฏพญาสัน
อ
นะคะ
ื
แล้วถ้าตามประวัติศาสตร์ก็เนื่องจากว่าพระเจ้าตากเนี่ย
ม
ตามประวัติศาสตร์ก็บอกว่าวิกลจริต
อ่า
ก็เลยใช้ใส่กระสอบแล้วทุบด้วยท่อนจันทร์เพื่อให้สิ้น
อ่า
อ่าทบด้วย
พระชน
ไม่เคยได้ยินว่าเอาแล้วเอาตัวไปประหารอะไรนั่นล่ะ
ท่านจันทร์อืม
นี่คือประหารคือทุบด้วยท่อนจันทร์ไง
เออนั่น
อ๋
คือกษัตริย์เนี่ยไม่สามารถ
อ
อ๋อ
จะไปฟันคอได้
อ่า
อ๋อ
นั่นคือทฤษฎีที่เป็นเรียนที่เราได้เรียนมาเป็นประวัติศาสตร์
อันนี้ประวัติศาสตร์นะ
ครับ
ครับ
แต่ก็ปรากฏว่ามีนักประวัติศาสตร์หลายคนเขาก็ไปคิดค้นอะไรต่างๆเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้าตากสิ้นพระชน
อืม
เขาเชื่อว่าพระเจ้าตากนั้นเนี่ยหนีไปบวชอยู่ที่นครศรีธรรมราช
อืม
อืม
รู้ไหมสาเหตุทำไมเขาสันนิษฐานอย่างนี้
นี่ไปผนวดที่ศรีนครศรีธรรมราชเหรอ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านอยู่ที่นั่นนะ
โอ้มีหลายที่หลายที่นะถ้าพระเจ้าตากเนี่ย
แต่ที่นั่นนะมี ก็คือมีจันทบุรีก็มีจังหวัดตากก็มีใช่ไหมคะแล้วก็ ที่ธนบุรีก็มีและมีที่นครศรีธรรมราชทีนี้
นครศรีธรรมราชอ่า
โอ้ย
เมื่อมีเขาก็เลยสันนิษฐานว่าพระองค์นั้นไม่ได้สิ้นพระชนด้วยการถูกทุบด้วยท่อนจันทร์แต่ว่าเสด็จไปผนวดที่นครศรีธรรมราช
ถูกทุบ อืมเรื่องนี้ก็
อืม
แล้วทำไมถึงไป
เคยได้ยินอยู่นะ เออทำไมถึงไปนะ
เพราะตอนที่สร้างเมืองเนี่ยพระองค์อาศัยความเป็นคนจีนเพราะว่ามีพระบิดาชื่อไหฮ่อง
อืม
พระองค์ทรงไปยืมเงินมาจากฮ่องเต้จีนเพื่อมาสร้างบ้านสร้างเมือง
ครับ
แต่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยข้อสันนิษฐาน
อืม
อืม
ก็คือว่าไม่มีเงินจะใช้หนี้ ก็เลยหนีไปบวช แล้วก็ทำเรื่องมาว่า วิกลจริตก็เลยสิ้นพระชนแล้ว เมื่อสิ้นพระชนก็แปลว่าจะทวงหนี้จากใครล่ะ
อืม
ลูกหนี้
อ๋อ
ไม่มีแล้ว เขาว่าอย่างนี้
อืม
นะคะ ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนอย่างไรเพราะว่าที่เราเรียนในประวัติศาสตร์ก็คือทรงวิกลจริตแล้วก็ถูกทุบด้วยท่อนจันทร์
ท่อนจันทร์ฮะ
แต่ว่ามันมีทฤษฎีตรงนี้บอกว่าไม่อยากจะใช้หนี้เพราะมันมีเงินจะใช้หนี้ก็เลย
ครับ อืม
หนีไปบวชที่นครศรีธรรมราชแล้วก็เอานักโทษประหารชีวิต
ครับ
นักโทษที่ต้องถูกประหารชีวิตอะ
อืม
ใส่ในกระสอบแล้วไปทุบ
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้น นะ
อืม
แล้วคนที่เขาสันนิษฐานนี้นะเขาสันนิษฐานเลยไปอีกนะ
ครับ
ว่า
เขาบอกคนจีนโกรธแค้นมากที่ไม่ใช่หนี้เลยส่งลูกหลานจากเมืองจีนมาอยู่ที่เมืองไทยจนยึดประเทศไทยได้โดยที่คนที่มาอยู่ในประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าของที่ดงที่ดินจนกระทั่งคนไทยแท้แทบจะไม่มี
อืม
ที่ดินเลย
อื
อ๋
ม
เขาบอกเนี่ยดูสิเจ้าสัวนี่คน
อ
ที่ว่าให้ที่เจ้าสัวอะไรต่างๆ
จีนทั้งนั้นต่างๆนานา
เออจริง
นานาอ่ายึดครับ
คล้ายๆว่ามันยึดคืนน่ะ
ๆโอ้ในช่วงเวลานั้นเนาะ
ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจนั้นที่
อืม
อืม
เพียงแต่เล่าให้ฟัง
อืม
ฮะ
คือเล่าให้ฟังเพื่อจะโยงว่าถ้าเกิดเราพูดถึงพระเจ้าตากแล้วนอกเหนือจากการที่เราจะไปที่จังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
กรุงศรีอยุธยานะนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองตราดแล้วเราจะต้องไปนครศรีธรรมราช
อืม
นะ อ่ะ
เออ
ทั้งสองคนเคยไปนครศรีธรรมราชใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ไปทำอะไรจะได้แนะนำคนว่าถ้าไปเที่ยวนครศรีธรรมราชไปทำอะไร
ไปหาไอ้ไข่
โอเคเป็นมุสลิมจะไปหาไอ้ไข่
<laughs> ตอนนี้ขึ้นมาอันดับแรกเลย
ให้ไข่ได้อะ อ๋อ
ต้องไปล้างบาปนะ
<laughs> ไปที่วัดไอ้ไข่ไปดูไก่
วัดเจดีย์
อืม
อ่า
อันนี้ก็ตอนนี้กำลังเฟื่องฟูมากนะเที่ยวบินเต็มถึงขนาดที่เรียกว่าบินไปลงนครศรีธรรมราชไม่ได้นะต้องบินไปที่อื่นแล้วก็
ฮะ ใช่
นั่งรถไป
อืม
ลายนี้ได้ไอ้ไข่ลายนี้ได้อะไร
ต้องไปวัดพระมหาธาตุ
ไปวัดมหาธาตุเพราะตรงนั้นมีเจดีย์ใหญ่มาก
ใช่ เจดีย์ใหญ่แล้วก็ไปห่มผ้า
และข้างบนนั้นมีทองนะคะ
ใช่ครับอืม
ทีนี้วัดมหาธาตุเนี่ยนะคะนอกเหนือจากจะมีเจดีย์แล้ว มีงานประจำปีที่นครศรีธรรมราชงานอะไรคะ
ศาสตร์เดือนสิบ
อ่าฐานนะฮะจะหันไปทางนู้น
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
อ้าว
อันที่ใหญ่ที่สุดอันที่ใหญ่ที่สุดต๊อบต้องรู้จัก
<laughs> อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนพระธาตุ
ทำมาแล้วเรื่องนี้ต๊อบทำรายการมาแล้ว
พระ
ห่มผ้าพระธาตุเหรอ
อ๋ออะไรนะที่
เอาผ้าไปห่มพระธาตุ
ห่มผ้าพระธาตุ
<laughs> เออผมว่าพระธาตุที่ว่าทอดใช่ไหม
ผ้าย
ผ้ายาว
ผ้ายาวๆอ่ะ
าวแล้วก็เอา
อ๋อถ้าวัดพระธาตุคือ
คล้ายๆเหมือน
ไปหมุนรอบองค์พระ
ห่มผ้าพระธาตุ
ไปห่ม
ธาตุ
ใช่
เดินจะมากี่รอบหลายรอบอะนะ
นั่นแหละนี่ก็
ใช่
ขบวน
คืองาน
ห่มผ้า
ยาวเป็นกิโล
ใหญ่
พระธาตุ
กิโลเลย
อืม
ไปกินอะไร
ไปกินขนมลา
เออขนมลาใช่
ขนมราถูกต้องหนึ่งอย่างละ
กินขนมจีน
กินขนมจีนเมืองคอนไปที่ร้านขนมจีนเมืองคอนที่นั่นเนี่ยนะคนใต้เนี่ยเวลาเขาแกงไก่เขาชอบแกงไก่ใส่ฟักนะ
ใช่แกงไก่ใส่ฟัก
ไปกินอะไรอีก
ส้มโอ
มังคุด
ก็ไปเจอที่สนามบินไง
มังคุดแก้ว
ส้มโออะไร
ส้มโอพัน
ส้มโออะไร
พันธุ์ดังๆเลยอันเนี้ย
พัน
เรานึกไม่ออกแล้ว
ทับทิม
ครับเออ
เออทับทิมสยาม
สยามอยู่ที่ปากพนัง
อ่าเที่ยว
<laughs> อ้าว
แต่ขนมที่อร่อยของเขามีสองอย่าง
ปากพนังใช่ อืม
ก็คือขนมกวนขาวกับขนมโค
อ่ะขนมลาอ้าวนึกว่าขนมลา
อ่าขนมโค
ขนมราพูดไปแล้ว
ใช่ขนมโคด้วย
ขนมโคเป็นไง
อ๋อ งอ
รายนี้รู้จักบอกมาขนมโคเป็นไง
<laughs> ทำไม่ได้ขนมโคไป
อ้าวแต่ขนมลารู้จัก
มันเหมือนขนมต้มใส่น้ำกะทิ นั่นแหละเขาเรียกขนมโค
เออ
นะข้างในก็มีไส้
อ๋อ
กระฉีกอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดขนมกวนขาวก็เป็นแป้งกวนกับกะทิ
อืม
แล้วก็กินกับน้ำกะทิ
ถามสิขนมลาทำยังไงไม่เห็นถามเลยสิที่เขา
โอ้โห
อุตส่าห์ไปดูน้องๆเขาไล่ลำทำขนมลาให้ดูเห็นไหม
เออนะฮะ
ทำอย่างเงี้ย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับคุณผู้ชม
นั่นเป็นนครศรีธรรมราช
อ่ะนะเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของเมืองรองต้องไปเที่ยวเรามาอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราได้รู้กันไปแล้วว่าที่นครศรีธรรมราชมีอะไรของดีที่เที่ยวอร่อยอร่อย
คือจริง ๆ แล้วที่นครศรีธรรมราชที่พลาดไม่ได้ที่ควรจะไปนะ
ครับ
เขามีพิพิธภัณฑ์สองแห่ง ซึ่งจะเล่าเรื่องราวความเป็นมา ของนครศรีธรรมราชเป็นอย่างดี นครศรีธรรมราชเนี่ยเมื่อตอนแรกเริ่มที่เป็นอาณาจักรศรีวิชัย
ครับ
นับถือศาสนาอะไร
พราหมณ์
ถูกต้องค่ะเก่งมาก
อืมพราหมณ์
เพราะยังมีเทวรูปอยู่ที่นั่น
ใช่
นะคะ ภายหลังต่อมา
ครับ
ก็มาเปลี่ยนเป็นพุทธ
อืม
แล้วก็ เรื่องที่มันคนพุทธศาสนาเขาเชื่อก็คือการที่เอาผ้าไปห่มพระธาตุนะคะ
ผ้าห่มพระธาตุครับ
ทำไมเขาถึงได้เชื่อเรื่องนี้คะตอบ เกิดอะไรขึ้น
จำไม่ได้แล้ว
มีชาวพม่าเขาจะเอาผ้า
อืม
ไปลังกา เรือเขาล่ม
ฮะ
เรือเขาล่ม
เรือล่ม
คนเป็นร้อยเนี่ยรอดแค่10 คน
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีผ้าที่เขาเตรียมจะไปถวายเนี่ย นะ เขาเรียกผ้าพระบฏ
ผ้าพระบฏ
มีชาวประมงเก็บได้
อืม
อืม
ก็เลยเอาไปถวาย พระเจ้าไอ้เจ้าเมืองเนี่ย พระศรีธรรมาโศกราช ปรากฏว่าหลังเอาไปซักเอาไปตาก ลายเขียนประวัติพุทธประวัติ
อ้าว
ไม่ลบค่ะ
ไม่ลบอ่า
ไม่ลบ
อืม
เขาก็เลยเอาไปพันเนี่ย
ฮะ
ที่เขาไปพันนี่มันเป็นความเชื่อมาจากฮินดู
อ่าฮะ
ฮินดูเนี่ยเขานับถือเทพ
อืม
ถ้าเกิดพื้นดินเขาก็มีเจ้าแม่ธรณี
ครับ
ถ้าเกิดเป็นแม่น้ำก็มีเจ้าแม่คงคา
คงคา
นะถ้าเกิดเป็นต้นไม้เขาก็มีรุกขเทวดา
อืม
ถ้าเกิดมีฝนก็มีพระพิรุณ
อ๋อ
ฮะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นพระอาทิตย์นั้นเนี่ยเขาก็ มี พระที่เป็นพระทางด้านพระอาทิตย์นะคะคือสุริยเทพ
อ่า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 
สุริยเทพ
เขามีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อว่าการที่เขาเอาผ้าไปพันต้นไม้เนี่ย คือการบูชารุกขเทวดา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอหลังจากที่ศาสนาพุทธเข้ามานับถือศาสนาพุทธ
ต้นไม้ อืม
ซากของความเชื่อ ของฮินดูยังอยู่ เพราะฉะนั้นแทนที่จะไปเอาไปพันรุกขเทวดาเขาก็มาพันพระเจดีย์
อืม
เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ในวัฒนธรรมไทยเลยนะ
ครับ
เห็นไหมต้นหมากรากไม้ที่อยู่ในวัดเนี่ย
อาใช่ๆมีแต่ผ้าพัน
จะมีผ้าแพรผ้าพันไปแพรอยู่
ใช่
นั่นเป็นการกราบไหว้รุกขเทวดา
แล้วส่วนใหญ่รู้สึกสีอ่ะที่เราเห็นด้วยน่ะ
อ๋อพันต้นไม้
ต้องมีความหลากสี
ก็จะมีทั้ง สีเหลือง
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกัน
สีขาวสีแดง
ถ้าเป็นผ้าดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นสีเดียว แล้วก็วาดพุทธประวัติ
ครับ
อืม
แต่พอตอนหลังนี่มันก็คงจะขี้เกียจวาดกันแล้วล่ะ
อืม
ไปซื้อแถบผ้าสีก็แล้วกัน
อืม
ก็เอาผ้าสีเนี่ยมาพันแทน
มาพันอา
นะคะ
ฮะ
อันนี้นครศรีธรรมราชนะถ้าเราจะไป
นครศรีธรรมราชใช่ อืม
เอาละทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่พูดเอาไว้ว่าอยากจะพูดก็คือ เรื่องของ การปกครองแบบ มณฑลเทศาภิบาล ซึ่งเกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่5นะคะ
โอ้โฮ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีเมือง
ตึบเลย
เราเรียกเมืองเราจะมีคำว่าจังหวัดนะจังหวัดที่เกิดสมัยรัชกาลที่ 6ก่อนหน้านั้นเราเรียกว่า
อืม อืม
อืม
เมือง
อ๋อเมือง
เมือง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 
ใหญ่ขนาดไหนครับเมืองเนี่ยคลุมไปถึงตรงไหนเท่
อา
ก็คือคงใกล้เคียงกับจังหวัดปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ากับจังหวัดไหม อะอย่างเมืองละโว้อย่างเงี้ยลพบุรีอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ ก็ลพบุรีไงก็เท่ากับจังหวัดลพบุรี
อ๋อก็คือเข้ากับละโว้นี่เท่ากับลพบุรีทั้งจังหวัด
ใช่ก็ประมาณอย่างนี้แหละ
เมื่อก่อนก็เป็นเมืองตากอย่างนี้เนาะอาจจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
อาใช่ๆๆ
เขาเรียกว่าเมือง
อืม
ทีนี้ในช่วงสมัยรัชกาลที่4ที่5ฝรั่ง มังค่าล่าอาณานิคม
อาใช่ๆ
นะคะ ฝรั่งเศสก็มาได้ซีกตะวันออก ก็คือลาวเวียดนามเขมร
เขมร
ส่วนอังกฤษก็ได้ทางใต้และตะวันตกได้พม่าได้อินเดียได้มาเล
อืม
รัชกาลที่5ทรงเห็นว่า หัวเมืองเห็นทีจะไม่ปลอดภัย ถ้าต่างให้เจ้าเมืองต่างคนต่างปกครอง ใครจะไปอ่อนน้อมยอมตนให้เป็นขี้ข้าฝรั่งยังไงก็ไม่รู้ได้
อืม
พระองค์ทรงหวั่นไหวในเรื่องนี้ จึงรวบรวมเมืองซึ่งตอนนั้นมีประมาณ72มีไม่จะประมาณมี72เมือง
ครับ
รวบรวมขึ้นมาได้19มณฑล
ออก
อืม
จากเมืองเป็นมณฑล
ใช่
อืม
เพื่อที่จะส่งข้าราชการจากส่วนกลาง ไปควบคุมดูแล ไม่อย่างนั้นเนี่ยเจ้าเมืองเราก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
อย่างสมมติล้านช้างเนี่ย ก็อาจจะมีเจ้าเมืองที่มีเชื้อสายลาวหรือเปล่า
โอ้โฮ
อืมได้
ใช่
นะ
ใช่
ใช่ๆ
เชื้อสายยวนได้ป่ะ
ใช
เป็นไป
เชื้
่
ได้
อสายเขมรอย่างบุรีรัมย์ตอนนี้มันก็มีคนเชื้อเขมรเยอะแยะ
ใช่
ก็เกรงว่าเดี๋ยวก็จะไปสวามิภักดิ์ตรงนั้น
ใช่
อ๋
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
อ
ทางใต้ก็มีพวกมุสลิมปัตตานีอยู่
อืม
ใช่
ก็ไม่รู้จะไปยอมอังกฤษที่กำลังครองมาเลอยู่หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะทางซีกพม่า เราก็รู้ว่าไอ้ซีกอยู่ทางด้านตะวันตกเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีแม่สอดอะไรต่างๆก็มีไทยใหญ่มีพม่ามีมอญอยู่ตรงนั้น
อืม
อืม
อย่ากระนั้นเลยเพื่อที่เราจะได้มีความมั่นคง รวบรวมเมือง72เมืองนี้ให้เป็น19มณฑล
อ
19มณฑลื
ม
แล้วก็ส่งคนจากส่วนกลาง
ครับ
ไปดูแลแทนพระเนตรพระกันเพื่อความมั่นคงของประเทศ
อืม อ๋อ
นี่แหละ เพราะฉะนั้น ไอ้การที่เราแบ่งออกเป็นมณฑลเนี่ยนะนอกเหนือจากความมั่นคงของประเทศแล้ว
อืม
ยังถือเป็นการกระจายอำนาจในการปกครองด้วยก็คือหมายความว่า ข้าราชการที่ส่งไปนั้นก็มีอำนาจในการจะดูแลพื้นที่มณฑลที่ตัวเองดูแล พี่เอาเรื่องนี้มาพูดมาคุยเพื่อจะให้พวกเราเนี่ยนะคะ
อืม
มาเลือกเอาว่าในแต่ละมณฑลเนี่ยนะคะซึ่งทีแรกมี19แล้วตอนหลังเหลือเพียง14เนี่ยนะคะ
ครับ
ว่าเราอยากจะไปที่ไหนยังไงกันบ้างพี่จะไล่เรียงทีละมณฑลนะคะ แล้วก็เลือกเมืองมาก็แล้วกันนะมณฑลที่1 มณฑลพายัพ
มณฑล ไหนเนี่ย
ซึ่งมณฑลพายัพพายัพแปลว่าตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ควบคุมพื้นที่ร้านนา
ครับ
นะคะ เชียงใหม่ไม่ให้ไปนะไม่ให้ไป
เชียงใหม่ ไม่ไป
อันนี้เป็นเมืองหลัก นะคะ
ครับ
แม่ฮ่องสอน
โอ้น่าไปครับ
รับไปได้ไปได้
เชียงราย
ดี
ดีครับ
นะคะ
ฮะ
ลำปาง
ไปครับ
อืมไม่ไม่เอาไม่ไปแล้ว
พะเยา
น่าไป
งาว
อ่า
ลำพูน น่านนะคะ แพร่
ไป
เพราะฉะนั้น เอาเลือกมาหนึ่งเมืองจะได้คุยกันว่าจะไปเมืองไหน
โอ้โห
เอาสิเนี่ยแม่ฮ่องสอนเชียงรายลำปางพะเยาลำพูนน่านแพร่
เริ่มไหนดีพี่ก๊อปปี้
นี่ไงพี่ต๊อบใส่เสื้อม่วงมานี่ไงเรียนด้วยอะไรด้วยไง
จะไล่ยังไงดี พะเยา พะเยาเลยมะเอาใส่เสื้อม่วงเลยเนี่ย
<laughs> ได้ ได้
พะเยาเมืองนี้นะอย่าลืมนะก็ไปกว้านพะเยา
นี่นี่ ไปกวานพะเยาแม่ต๋ำ
อ่า
ใช่ป่ะ
แล้วก็อย่าลืมแวะไปที่มหาวิทยาลัยพะเยาด้วยนะ
ใช่ไหม
อืมนี่
เป็น
เออ
นี่นี่ใส่ชุดนี้มาเลยเนี่ย
มหาวิทยาลัยที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราไปพะเยาเนี่ย
ฮะ
ถ้าไปเครื่องบิน
อืม
ต้องลงที่เชียงราย
ลงเชียงรายใช่
ก็แวะเชียงรายก่อนก็แล้วกัน
อ่า
เพื่อที่จะไปวัดสองวัด วัดอะไรสองวัด
วัดร่องขุ่น
กับ
กับวัด
ดอยตุงเหรอ
เสือเต้น
ร่องเสือเต้น
อะไร ร่องเสือเต้น
ร่องเสือเต้น
สองวัดสถาปัตยกรรม
อืม
แล้วก็อย่าลืมขึ้นไปดอยตุง
อืม
อืม
นะคะอ่ะโอเค
อ่ะ
ไปเชียงรายไปพะเยานี้ไปพร้อมๆกันสำหรับสองเมืองนี้ค่ะ
อืม
ได้นะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาครับคุณผู้ชมครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับแหมวันนี้เราได้ไปกันหลายจังหวัดแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องให้ทิ้งท้ายกันหน่อยครับ
พูดถึงพะเยาเนี่ยนะ
ฮะ
ปัจจุบันดูเหมือนเป็นจังหวัดเล็กๆ
จะ
สงบนะ
เออ
แต่จริงๆถ้าโดยประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่
เคยไปเชียงใหม่และเห็น อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไหม
เห็นแล้วต้องไปทุกครั้งเลยงงเหมือนกันต้องไปตรงนั้นทุกที
เคยเห็นใช่ใช่ ใช่
แล้วสามกษัตริย์นั้นรู้ไหมว่าใครบ้าง
ฮะ
เท้าอะไรเหรอ
ถามไม่มีทาง
พระยา
พญาใช่ป่ะ
มีพ่อขุน
พ่อคุณ
เมงรายพ่อขุน
รามคำแหง
พ่อขุนเม็ง
เมงรายด้วย
พ่อขุนเมง
ราย
เออ
ราย
เออ
แล้วก็
ซึ่งโอเคเรารู้จักพ่อขุนเมงราย
พ่อขุนบางกลางหาวอ่ะ
ของเชียงใหม่ ของเชียงรายโอ้ยอันนั้นสุโขทัยคนละคนแล้วประวัติศาสตร์สอบตกหมดเลย
อ้าวเหรอ <laughs> ก็พญาเมงรายได้หนึ่งไง
มีพ่อขุนรามคำแหง
อ่า
แล้วก็มีพ่อขุนเมงรายซึ่งดูแลเชียงใหม่และเชียงราย
ครับ
อืม
แล้วก็พ่อขุนงามเมือง
พ่อขุนงามเมืองเออ
ซึ่งเป็นเจ้าเมืองพะเยาเห็นหรือยัง
อ๋อ
ว่าเมืองพะเยาดูเล็กๆเนี่ยแต่กษัตริย์ของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่สำคัญมากในสมัยนั้น
อ
อื
ื
ม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงเป็นเมืองซึ่งมีความสำคัญในอดีต
ครับ
เขาไม่ใช่เมืองกระจอกงอกง่อย
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำเมืองรองนะคะ
ครับ
นครศรีธรรมราชนะคะพะเยานะคะเชียงรายนะคะ
ใช่ พะเยา ฮะ
แนะนำไป3จังหวัดจากมณฑลแรกของเราคือมณฑลพายัพนะคะ
มณฑลพายัพ นะฮะเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงไปแล้วนะฮะกลับมาเจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะฮะกับรายการเมืองรองต้องไปเที่ยวผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
ต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาพร้อมทีมงานเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ